สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูวิธีการทำขนมเทียนสูตรแม่ทองหล่อ สำหรับแป้งนะครับ เราก็ใช้เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ ตอนนี้พี่พินกำลังเตรียมใบตองนะครับ ใบตองก็ตามขนาดที่เราชอบครับ ใช้สองชั้นแล้วก็ทาน้ำมันนิดนึงเวลาทำนะครับ แป้งเราก็ใช้แป้งข้าวเหนียว นะครับ น้ำตาล น้ำมะพร้าวนะครับ นวดให้เข้ากัน เติมน้ำเปล่าลงไปเป็นระยะระยะ จนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันนะครับ แป้งจับตัวกันก็ พักไว้ประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนไส้เราก็จะมีถั่วเขียว ซีกเลาะเปลือก นะครับ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ จากนั้นก็แช่ไว้ สี่ ชั่วโมงเช่นกัน พอครบเวลาก็นำไปนึ่งซึ่งเป็นเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงให้สุก แล้วก็ใส่เครื่องปั่นให้เนื้อละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็ เตรียมใบตองตัดตามขนาดที่เราชอบนะครับ ตัดใบตองเสร็จแล้วก็จะไปทำไส้นะครับ ก็เทน้ำมันใส่กระทะนะครับ กระเทียมบด ผัดให้มีกลิ่นหอมใส่เกลือนิดนึงนะครับ แล้วก็นำ ถั่วเขียวน้ำตาลลงไปผัดให้เข้ากันนะครับ นี่แล้วก็เอามาปั้นเป็นก้อนๆนะครับ แล้วก็ปรุงเครื่องนิดนึงนะครับ ใส่พริกไทยใส่เกลือนะครับ นี่ก็เตรียมนะครับ ลงมือทำแล้ว นำเป็นมาปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ใส่ใบตองตามขนาดที่เราต้องการครับ
วนขนมหอม
ตอนนี้พี่พินก็กำลังทำ พี่พินกับแม่ช่วยกันทำ
โอ้โห
สูตรแม่ทองหล่อ ต้องทาน้ำมันนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไม่ทาน้ำมัน เวลาสุก เขาก็ จะติด ใบตองนะครับ ดึงออกยาก นี่ครับ ขนมไทยๆบ้านๆเรา ขนมเทียนก็จะมีทั้งไส้หวานไส้เค็มนะครับ แล้วแต่คนชอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมไปนึ่งแล้วครับ ส่วนผสมหลักๆก็จะมีเป็นแป้งข้าวเหนียวมีน้ำตาลมีกะทิ มีมะพร้าว มีเกลือป่น ก่อไฟแล้วครับ นึ่งเตาถ่านนะครับถ้าอยากให้ ขนมอร่อยนะครับหรือทำกับข้าวทุกอย่างนะครับถ้าเป็นเตาถ่านนะครับก็จะเป็นธรรมชาติสุกแบบธรรมชาตินะต้องไปเร่งมาก สูตรการทำก็อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับในบางพื้นที่นะครับก็อันนี้ก็เป็นสูตรของคุณแม่ทองหล่อนะครับ
เราถ้าใส่น้ำพี่จะใส่น้ำแค่หยักหนึ่ง
อันนี้สุกแล้วใกล้สุกหรือยังเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
จ้ะน้ำมันจะเป็นใส่ประมาณใส่น้ำประมาณสองขันหรือ
อย่าเพิ่งเร่ง
เอ๊ะทำไมน้ำเหมือนมันน้อยจัง
น้อยหรือ
พี่พินกำลัง
แค่หยัก
ไม่รู้อะ
เช็คดูว่าน้ำประมาณไหน
น้อยหรือ นี่ไง
อ๋อ โอเค
พี่จะใส่ประมาณนี้ ก็จะกะประมาณส่วนมากถ้าถ้าทานทานไม่ทนเกินไปนะก็พะเนว่าผ่าน เกือบล้านหน่อยๆนะ
ก็นึ่งไปสักประมาณชั่วโมงนึงนะครับแล้วก็คอยดูเป็น
ถ้านึ่งพวกนี้ต้องนึ่งถ่านมันจะหอมเนาะ
จ้ะ
ระยะระยะ
ทำกับข้าวทำถ่านนี่มันจะหอม
พี่ถ้าทำขนมพี่ไม่ค่อยเอาแก๊ส
ใช่
เปลืองด้วยแก๊ส
พี่พินลองยกขึ้นอีกถาดหนึ่งให้ดูอีกมันมีสองชั้น
ชั้นล่างน้อยหน่อย
ชั้นล่างนี่แม่ทำ
แม่ห่อไงชั้นล่าง
แม่ห่อนะสวยกว่าลูกห่อ
ใช่
ก็ปิดฝาไว้
เมื่อเมื่อ เมื่อก่อน ก่อนนะแม่เขาก็ห่อเก่งนะขนมมาห่อเก่งห่อไว้ไม่งั้นเขาไม่ทำขายได้
มือเขาสั่นแล้ว
ใช่
คอยดูถ่านนะครับถ้าถ่านมัน เหลือน้อยก็ต้องเติมนะครับ
เปิดดูเปิดดู
แต่วันนี้ไม่ต้องเติมพอดีครับนี่ดูที่สุก่ยังใกล้แล้วใกล้แล้ว
นี
อีกนิดเดียว
ต้องนุ่มยัง
ผ่านไปแล้วเกือบชั่วโมงแล้ว
ยังยัง สักพัก
เอาแล้ว ดู สุกแล้วครับพร้อมทาน ขนมเทียนอร่อยๆครับฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าชอบ ก็อย่าเลื่อนผ่านนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับฝากติดตามนะครับช่อง YouTube อธิภัทร นนทะภาด้วยนะครับสวัสดีครับ มาทานด้วยกันเด้อ มาเด้อมาเด้อ